ครับดังนั้นก็
ครับ
ถือว่ามาร่วมร่วมงานร่วมไอ้มรดกโลกบ้านเชียง ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหรือว่าโครงการที่ดีจากหัวหน้ามากๆครับผม
ครับคุณพ่อครับ แนะนำซื้อแนะนำเสียงให้พี่น้องเขาฟังอีกจักเถื่อนะครับสำหรับซื้อของเจ้าของควายครับ
ไอ เอาเอาซื้อกล้วยหรือซื้อผม
เอาซื้อคนก่อนครับ
เอาซื้อมันก่อนครับผมกะวิโรจน์ครับซื้อหลีวิโรจน์หันทำเล กะซื้อเล่นกะพ่อพ่องซื้อเก่า
ครับ
ไป ขายแรงงานต่างประเทศดูหลาย ก็เลยได้มาเป็นวิโรจน์ครับ
โอ้โห
นามสกุลเดิมครับผม
ครับผม
กะ บัดนี้ ก็คือ ภูมิใจในของที่ตนมีดีใจในของที่ตนได้ อันนี้กล้วยของผมเป็นกล้วยสายพัฒนา ซื้อฟ้า ฟ้าสว่าง เป็นลูกของกระทิงผู้ พออยู่บ้านเสี่ยงครับ เป็นหยังจังตั้งซื้อว่ากระทิงผู้ โอ้ เป็นหยังจังตั้งว่าไอ้ฟ้าสว่าง
เป็นจังใดครับคือได้ซื้อมาฟ้าสว่างควายตัวนี้
คือผม มีกล้วยแม่พันธุ์ กล้วยบ้านเท่านี่แหละครับสูงร้อยสี่สิบร้อยสามสิบนี่ ผมเลยไปพัฒนา ไปพัฒนาให้กล้วยขยายขึ้นมา ไอ้ที่แรกผสม กระทิง ไอ้ผู้พญาครับผสมผู้พญาได้ลูกผู้คือกันผสมจริงนี่ครับเนี่ย
ครับผม
ผสมน้ำเพลินตอนนั้นยังบ่มีใบ ของพอไส้อยู่ไอ้บ้านเสี่ยงเท่านี้ครับ ยังบ่มีใบ ได้ลูกมาเป็นตัวผู้ผมไล่ใส่ซื้อว่าเจ้าเด่นสง่า ลูกภูพญาครับเป็นทายาทของภูพญา บานนี้ไปผสมของกระทิงผู้อยู่ข้างกันล่ะครับเนี่ยกระทิงผู้นี่ ผมก็เลยใส่ซื้อฟองกันมาว่าฟ้าสว่างจากเด่นสง่ามาเป็นฟ้าสว่าง
โอ้
ครับก็เลยว่าสายพันธุ์อยู่บ้านเสี่ยงเป็นสายพันธุ์มาจาก
ครับ
อุทัยครับผมกระบาลเขาจะเบื้องได้ชัดเจนเลยว่าสายอุทัยนี่จะกระบาลเขาไง ครับ แล้วก็เป็นกล้วยที่เชื่องเป็นกล้วยที่ว่า นี่ผมมาปีที่สองแล้วตอนนั้นก็ยังน้อยนี่ปีที่สองก็เลยมาร่วมงานกับทั้งหัวหน้าเพิ่น
ครับผม
ครับผม
จุดเด่นของเจ้าฟ้าสว่างนี่ก็คืออย่างแรกเลยก็คือกระดานเขา กระดูกโครงสร้างนี่ถือว่าพัฒนาขึ้นมาจากรุ่นแม่เป็นบ่ครับ
ครับผม
คุณพ่อพอใจบ่ครับ ที่ขึ้นมาได้อีกหนึ่งสั้นนี่
ครับพอใจเพราะว่าภูมิใจในของที่เจ้าของมี
ครับผม
แล้วก็ดีใจในของที่เจ้าของได้แม้นสีผู้สีแม่ก็ดีเบิดครับผม
ครับผม ตอนนี้ฟ้าสว่างอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ฟ้าสว่างจะส้นสามขวบแล้วครับจะส้นแล้วล่ะสองขวบก็ว่าจะสามเข่าสามแล้วครับ
ครับ เปิดรับผสมหรือยังครับพ่อครับ
เปิดแล้วครับผมเปิดในผสมที่ อนุญาตเนาะอยู่บ้านเฮาพันห้า ตำบลบ้านยาอยู่บ้านยาพันห้าแต่ว่าออกไปไกลจากนั้นจะขอค่าน้ำมันเป็นสองพันบาทครับ เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่าย
อ๋อมีด มีดหลายระยะทางก็เลยมีหลายราคาเนาะ
ครับผม
กันในตำบลบ้านยาในพันหานอกเหนือจากนั้น จะเป็น อีกห้าร้อยเป็นทองพันครับผม พี่น้องที่สนใจสามารถโทรติดต่อหาอีพ่อได้เบอร์ใดครับ
สำหรับเบอร์ของผมก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ครับ โทรได้ ติดเสมอครับโทรศัพท์ติดตัวประจำ
ครับพร้อมรับสายพี่น้องตลอดเวลากันค่อยขึ้นค่อยเป็นสัตว์อยากผสมอยากเสื่องฟ้าสว่างตดติดต่อได้เลยนะครับ โอ้สุดยอดครับขอบคุณหลายๆครับอีพ่อมือนี้ที่ได้นำควายสายพัฒนาเนาะที่เขาได้พัฒนาขึ้นมาเองพัฒนาตามจินตนาการของเขาเขาคิดว่ามันดีผสมกระทิงพูดแล้วมันจะออกมาดีมันก็ออกมาดีอีหลีก็ขอแสดงความยินดีน้ำอีพ่อนำครับแล้วก็ฝากพี่น้องไว้อีกจักโตผู้บ่าวไทยบ้านเนาะสำหรับเจ้าฟ้าสว่างขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อและเจ้าฟ้าสว่างด้วยครับขอบคุณหลายๆครับผม
สายพัฒนาครับ ผมมีอันหนึ่งไอ้สิฝากอีกจักหน่อย ของผม กับแม่ไอ้ยุวันล่ะครับ ผมผสมของไอ้ สร้างอุดร ถือว่าผมโชคดีจะผสมกล้วยมานี่ผสมมานี่ ผมเพิ่งได้โตแม่ครับ วันที่แปดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับแปดมกราคมที่ผ่านมาผมภูมิใจหลายเติบครับผมเพราะว่าผมได้โตแม่ครับ
ครับแสดงความยินดีกับอีพ่อนะครับเป็นได้ควายตัวแม่เหรอครับโอ้โห
สูงครับสูงสูงครับผมขอบคุณครับผม
บอกว่าถึงนะครับความสุขของคนเลี้ยงควายนี่แหละครับโอ้ยผมว่ามันมีข่าวดีอย่าง
เออ ตีไข่แตก ครับ
ครับผมสุดยอดนะครับ
ตีไข่แตกจนได้เนาะอีพอโอ้ยินดีนะครับให้บุญเยียวจังนั้นสักกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง ควายที่มาโชว์ครับมีให้ท่านได้ดูหลากหลายทุกห่วงอายุทุกหลายสายพันธุ์
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะนำทุกสายพันธุ์นำทุกตัวที่มาโชว์ค่ำคืนนี้เข้ามารวมกันให้พี่น้องได้เห็นนะครับทั้งหมดทุกตัวท่านจะได้เปรียบเทียบท่านจะได้เห็นข้อแตกต่างจุดเด่นในแต่ละตัวในควายสายพ่อพันธุ์ในทุกสายพันธุ์ครับ
ครับ ขอเชิญควายทุกตัวเข้ามาในคอกโชว์เข้ามาได้เลยนะคร
ครับทุกตัวนะคัรับครับขอเสียงปรบมือต้อนรับควายทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับ
บ
เข้ามาเลยครับ เชิญนะครับอาจารย์ต้อมครับเพชรสงครามเพชรพระศรี นะครับ
เชิญเพชรภูแพงไดมอนด์ภูเงิน
ครับ
มาคะเจริญนะครับ
ครับ เข้ามา
ปิ๊กอุดรเชิญด้วยนะครับ
เข้ามา เข้ามาแล้วเดินวนเลยครับเดินวนเลยครับ เดินวนแล้วก็ให้เข้ามาเลยครับนี่ครับใช่ถูกต้องครับ อ่านี่ครับที่เดินผ่านมาข้างหน้าครับผมตอนนี้ก็คือเจ้าเพชรสงคราม นะครับที่พ่อยางวนมาน้ำกลนหมดเลยนะครับ
มาต่อแถวได้เลยนะครับ
ครับ ครับมาต่อแถวได้เลยนะครับนี่ครับ อ่าเดินเดินวนเรื่อยๆนะครับอ่าตัวไหนเข้ามาก็แทรกเข้ามาเรื่อยๆครับนี่ให้พี่น้องเราได้ชมชัดๆนะครับ นี่
อ่าบิ๊กอุดรต่อแถวเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินโชว์นะครับ
ครับ ครับครับ อ่าไม่ต้องชิดกันมากนะครับไม่ต้องชิดกันมากนะครับ
ให้ชิดรั้วไว้นะครับชิดรั้วไว้พี่น้องจะได้เห็นชัดๆนะครับ
ครับ นี่ครับให้ดูข้อแตกต่างนะครับจุดเด่นของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
ตามมาด้วยเพชรภูแพงนะครับ
นี่ครับเพชรภูแพงเข้ามาแล้ว
พี่ต้นเข้ามาแล้วเดินตามมาทางนี้เลยนะครับ
ครับ ตามมาฝั่งนี้เลยครับนี่แทรกเลยก็ได้ครับนี่ดาวไดมอนด์
โอเคนะครับพี่น้อง
ครับ ไดมอนด์ครับแล้วก็ตามมาด้วยเจ้าพงเงินนะครับช้าๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องชิดมากนะครับไม่ต้องชิดกันมากนะครับช้า
ครับเว้นระยะนะครับเว้นระยะ
ๆนี่ครับ หมดทุกตัวหรือยังครับ อ่าหมดเรื่อยๆนะครับเพชรภาษีไม่เข้ามาใช่ไหมครับ
พี่น้องมีโทรศัพท์อยู่ในมือหยิบขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับภาพที่สวยงามความประทับใจในวันปิดงานวันสุดท้ายวันนี้นะครับ
ครับวันนี้ควายเข้ามาครบทุกตัวแล้วพี่น้องขอเสียงปรบมือให้กับควายที่มาโชว์ครับคืนนี้นะครับพี่น้องครับ
สวัสดีก็เป็น
อ่ายืนเลยก็ได้ครับตอนนี้ยืนนิ่งก่อนเลยนะครับ อ่าได้มุมแล้วครับยืนนิ่งได้เลยนะครับ อ่าครับยืนนิ่งได้เลยนะครับ นี่มาแล้วครับให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับให้พี่น้องเขาได้เห็นให้พี่น้องเขาได้ถ่ายรูปนะครับตอนนี้นะครับควายทุกตัวมายืนอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ จะให้พี่น้องเขาได้เข้ามาถ่ายรูปใกล้ๆได้เข้ามาสัมผัสนะครับอยากเข้ามาถ่ายรูปอยากเข้ามาขี่หลังตัวไหนอยากขี่หลังตัวไหนให้เข้ามาบอกกับพี่น้องกับคนเลี้ยงควายกับคนจูงควายได้นะครับเข้ามาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับพวกเขาคนเลี้ยงควายนะครับเข้ามาสัมผัสใกล้ๆได้นะครับท่านมักตัวไหนเป็นการพิเศษท่านมักตัวไหนชื่นชอบตัวไหนเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับนี่ครับเข้ามาได้เลยนะครับพี่น้องครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับหลังจากที่เราได้ทำการแนะนำตัวหมดทุกตัวแล้วนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงฟรีสไตล์นะครับพี่น้องสามารถเข้ามาถ่ายรูปด้านในคอกโชว์ได้เลยกับควายทุกตัวนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับทางเจ้าของควายทางผู้ดูแลยินดีดูแลให้นะครับเพียงท่านมาบอกกล่าว
ครับ ครับ ใช่ครับ
ว่าจะขอถ่ายรูปจะขอจับขอสัมผัสนะครับ
ครับที่เห็นเขาหมุนหมุนเนี่ยก็ไม่ใช่เขาเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะครับบางครั้งบางทีเขาอาจจะหมุนตัวนะครับบ้านเขาเอิ้นว่าพลิกกิ้งนะครับเป็นพลิกกิ้งจักน้อยนะครับเพียงแต่ท่านนะครับเข้ามาแล้วก็บอกผู้บังคับควายนะครับ ผู้จูงควายนะครับมาขอถ่ายรูปแน่นั่นแหละครับ
ครับ ครับแล้วก็ขอให้ระมัดระวังนะครับพยายามอย่าเข้าจากทางด้านหลังนะครับเพราะว่าจังหวะที่เขาสะบัดหางไล่แมลงนะครับอาจจะไปโดนหน้าตาหรือร่างกายของท่านทำให้ได้รับบาดเจ็บได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จังหวะที่หมุนตัวควายพ่อพันธุ์แต่ละตัวน้ำหนักเป็นตันนะครับถ้าไปเหยียบเท้าของท่านก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ให้แจ้งเจ้าของควายก่อนแล้วก็ถ่ายจากทางด้านหน้านะครับจะได้ภาพที่สวยงามแล้วก็ปลอดภัยนะครับพี่น้องครับเชิญเลยนะครับเชิญเข้ามาในคอกโชว์ทั้งสามประตูนะครับ
ครับ
เราให้ท่านเข้าทั้งสามทางเลยประตูด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ
ครับ มี เอฟ ซี จากเจ้ามาค้าเจริญมาแล้วหนึ่งท่านนี่ครับขอบคุณมากนะครับไม่แน่ท่านอาจจะมีรูปสวยๆอยู่ในเพจอีสานบรรณาพาเลาะนะท่านสามารถเข้าไปชม รูปของท่านที่มาร่วมกิจกรรมได้เข้าไปแล้วอย่าลืมไปกดถือใจให้เพิ่นนำแน่นะครับว่าแม่นว่าไปกอบเอาแตรูปเพิ่นแล้วแล้วบ่กดทอดถือใจให้เพิ่นนะครับ
ครับ แล้วก็กดติดตามเพจไว้ครับจะได้เห็นกิจกรรมดีๆของพี่น้องชาวควายสำหรับสถานีต่อไปสำหรับงานโชว์ควายวิถีคนวิถีควายกสิจัดอยู่ที่อำเภอเพ็ญนะครับพี่น้อง
ครับ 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 ครับอำเภอเพ็ญครับ
ฝากติดตามถ้าสะดวกวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด นะครับ
ครับ
ตามไปให้กำลังใจพี่น้องชาวควายเฮาได้ครับผม
แล้วจากอำเภอเพ็ญครับง่ายต่อไปที่อำเภอบ้านผือครับในวันที่ยี่สิบสาม
ครับผมที่
นะครับ
สิบสามกุมภาพันธ์นะครับที่ว่าการอำเภอบ้านผือนะครับ
ครับครับ ครับยี่สิบสามแล้วแล้วเพิ่นว่านะครับวันที่ยี่สิบสี่ฝากน้ำแน่มีงานโชว์ควายอยู่อำเภอสะไข่อีกครับยี่สิบสี่
นี่ครับพี่น้อง
ให้เต็มอิ่มไปเลย
เพิ่นมายามเฮาเฮาก็ต้องไปยามเพิ่นนะครับ
ครับ ครับ
ไปพุ่นกิน